ไม่ทันได้เปิดกล้องเลยครับทุกคน2ตัวแล้ว jackway ครับผม jackway สีเขียว นี่2แต้มแล้วนะ นี่ในกระป๋องอีกแต้มนึง ก็สวัสดีครับพี่ๆนะสายตกหมึกตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับ บรรยากาศก็ เรียบสนิท <laughs> อึมครึมไง เหมือนฝนจะตกลมพัดค่อนข้างที่จะแรงอยู่ครับ น้ำแรงนะเนี่ยวันนี้ น้ำแรงลมแรงครับ อยู่ในช่วง เขาเรียกอะไรน้ำลงด้วยตอนนี้ มีเวลามาตก ครึ่งชั่วโมงครับ จะโดนตัวหรือเปล่าก็อีกเรื่องนะ อือหือ มันโตขึ้น ต้องวัดสวนพี่ใหม่ ไปโอ้โหใสสวยด้วย ตัวนี้ สวยสวย ต้องทำสายให้ตึงไว้นะทุกคน เวลาเจอลมแบบนี้ เวลาหมึกจับหรือว่าชบาโดนหินเนี่ยเราจะรู้เลย หมึกโอ้โหไม่วิ่งอย่างนั้นวะ ขึ้นด้วยมั้ง
ใหญ่
ใหญ่เหรอ โอ้โหไม่ยอมเฮ้ยพี่ใหม่มีคู่ข้างหลังคู่ข้างหลังตรงจุดดำๆนู่น ตีไปตีไป โอ้ยหมึกใหญ่ทุกคน ปาด
ใหญ่จัด
หมึกใหญ่ หมึกใหญ่นะทุกคนนี่ โหแต่ตัวนี้ต้องขอถ่ายรูปก่อนเลยทุกคน เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะ แล้วมีคู่ด้วย เดี๋ยวรอลุ้นน้ำใหม่ดู เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บนะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับทุกคน เก็บได้เก็บได้ โอ้ตอนแรกคิดว่าเป็นหมึกเล็กแล้วคือแบบว่าคลื่นมันแรงไง คลื่นมันแรงลมมันแรงเราก็คิดว่าเป็นหมึกเล็กอยู่ แวดแวดเลยนะพี่ใหม่เนาะ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูคู่มันดีกว่า ต้องเจอ โอ้ดูดิแม่งตีออกไปตรงๆนะทุกคน จะเจอลมพัดอะโค้งหมดเลยอะ เจอคู่ไหมทุกคน คลิปนี้มีเวลาน้อยครับเดี๋ยวก็ ถ้าจบไม้นี้ไม่เจอคู่ก็เดี๋ยว ผมไป สรุปผลงานมีเวลาน้อยจริงมีเวลาออกมาตกแป๊บๆเองก็ มีเวลาปุ๊บก็ออกมาถ่ายคลิปให้กับพี่ๆน้าๆได้ รับชมกันครับว่า วิธีการตกหมึกชายฝั่งครับสำหรับสไตล์ผมครับสไตล์ช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับ โอเค เดี๋ยวไปสรุปผลงานเลยดีกว่า นี่นะโยที่ผมใช้จะเป็นโย jackway สีเขียวสีแตงกวาที่ผมใช้นะในคลิปนี้ ก็ ผลงานเนาะนี่ให้ดู ผลงานผมได้ไป4แต้มเองทุกคน เดี๋ยวถอดนี่ก่อน4แต้ม jackway แตงกวาโอ้โหดู ไซส์ ไม่เล็กนะทุกคน ประมาณไซส์ 4ไซส์4 4หน่อยๆได้ครับตัวนี้ ที่เหลือก็ ใช้ตะมุตะมิครับก็โอเคครับ ก็นี่ครับโยเด็ดๆที่ผมใช้ ไงก็คลิปนี้ผมมีเวลามาตก แป๊บเดียวไง ก็ได้ไปเท่านี้ก็ถือว่าหมานเนาะกับบรรยากาศ ลมๆแบบนี้ครับเหมือนฝนจะตกเลยนะในตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมไปละเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนแล้วครับเดี๋ยวกลับไปทำงานต่อครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้กับช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย